นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางไปที่โรงเรียนอันอิสลามียวิทยามูลนิธิอยู่ในพื้นที่ของตำบลคลองใหม่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เพื่อที่จะร่วมงานในการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของทางโรงเรียน ซึ่งก็จะมีผู้บริหารสอบตนะคะผู้นำศาสนาคณะครูนักเรียน แล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะมาร่วมความแสดงเอ่อมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นนะคะ ภายในงานค่ะทางท่านรัฐมนตรีก็ได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานแล้วก็พัฒนาการของทางโรงเรียนตลอด สาม ทศวรรษที่ผ่านมา พร้อมกับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชุมชน รับฟังข้อเสนอแนะจากพื้นที่จริง ในการกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีเองก็มีการกล่าวชื่นชมโรงเรียนนะคะ ว่าเป็นต้นแบบของสถาบันที่มีการบ่มเพาะเยาวชนทั้งในด้านวิชาการแล้วก็คุณธรรม มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจและสันติสุขในพื้นที่ชายแดนใต้ พร้อมเน้นย้ำว่าการศึกษานะคะก็คือรากฐานสำคัญของการพัฒนาแล้วก็ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ก็จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนสู่สังคมที่สงบสุขแล้วก็ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ